แวะมาชมกันหน่อยครับผม อ้าวสวัสดี
ครับสวัสดี
โอ้ตัดผมมาใหม่หรือเปล่าเนี่ย สายัน ว้าทำสีแล้วเว้ย เอาสีนี้เลยใช่ไหม
สีรองพื้น
รองพื้น
ครับ
อ๋อ จะทำเป็นสีอะไร
นิดหนึ่ง ครับ
ทำเป็นสีอะไร
ไม่รู้เลยรู้จะเอาสีนี้หรือเปล่า
โอ้ สีโกเบโก้ครับผม สีนี้แจ๋วเลย
หมดกระป๋องหนึ่ง
หมดกระป๋องหนึ่ง
ครับ
แล้วต้องลงเงาไหมแลกเกอร์อะไรไหม
ต้องลง รู้จะเอาสีนี้หรือเปล่า หรือว่าจะไปซื้อเหล็กมัน
อ๋อ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้ก็ ผ่านมาจะไปวิ่งดิน แวะกันหน่อย ตอนนี้สายันทำสีแล้วครับผมช่วงล่าง ตัวเดินก็จบแล้วเนาะ
ครับผม
จบแล้ว อันนี้ก็ ทำสีสวยงาม แล้วก็ไปซื้อเหล็ก น่าจะซื้อเหล็กพวกเหล็กรางเหล็กอะไรมาทำคานใช่ไหม
ครับผม
เครื่องอัดฟาง ก็ทำการ ชำแหละแล้วบ่
ครับกำลังถอดแล้ว
กำลังจะถอดแล้วนะครับ นี่ เอาล้อออกแล้วบ่
ลอกแล้วครับ อีก 2-3 วันต้องได้ยกสาย
อีก 2-3 วันจะได้ยกใส่แล้ว
ครับ
อ๋อ
ทำคานก็ประมาณวันหนึ่งวันครึ่ง
คาน
ครับ แล้วก็ยกตู้ใส่ตัดแล้วก็ยกใส่แล้วก็
ก็ไปซื้อเหล็กวันนี้ก่อนใช่ไหม
ครับไปซื้อเหล็ก มันติดวันเด็กอีก
ไปซื้อเหล็ก วันหยุดบ่
<laughs> ก็ไปซื้อก็น่าจะทันอยู่ทีเดียวครับ
ไปซื้อเหล็กมาแล้วก็ ทำชุดคานก่อนไหม
ครับชุดคานแล้วก็รื้อตัวนี้ถอด ยังกำลัง
ไกลแล้ว
วาด วัดดูก่อนเครื่อง ว่ามันต้องแลบไปหลังนิดหนึ่งนะ
เหรอ
ครับ เครื่อง
มันเครื่องมันจะแลบมาท้ายหน่อยใช่ไหม
กับ หม้อน้ำ
มันต้องดูนะทุนถ่วงน้ำหนักให้มันได้เดี๋ยวมันจะกระดกหลังเกินเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันต้อง ขนฟางอะไรด้วย
หาตำแหน่งอยู่
แต่ว่าเครื่องอยู่ฝั่งกลางๆเพราะว่าดีกว่านะ มันจะได้พอดีเพราะเครื่องมันก็หนักเอาเรื่องกันนะ
ครับเครื่องก็หนัก
เครื่องก็มันเป็นตัวถ่วงน้ำหนักอย่างดีเลยถ้าได้เครื่องมาข้างหน้าเนี่ยมันก็ช่วยในการ บรรทุกฟางได้เยอะขึ้น
ถ้าตัวเหล็กนี่นะพี่ ชุดเหล็กเนี่ยถ้าวางไปมันก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เลย ครับ แต่ผมว่าดูไปเหมือนขยับไปหลังไป
อ๋อ
เนาะผมว่าจะใส่ประมาณนี้ดู
อืม ก็ดูว่าน้ำหนักอะไรมัน
เดี๋ยวเครื่องไปท้ายเกินนี่
ใช่
ครับ
เครื่องท้ายเกินมันจะกระดก
ท้ายเกิน
พี่ว่า แต่เครื่องพยายามให้มันอยู่แบบ ประมาณ แนวของเขาอ่ะประมาณนี้เนาะ
ครับ
เครื่อง มันจะได้รับน้ำหนักได้ดี สำคัญคือเราต้องบรรทุกฟางเลยถ้าบรรทุกฟางเกิน50ก้อนเนี่ย <laughs> ยกล้อเลย
ยกล้อ
<laughs> ยกล้อเลย <coughs> เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมัน รู้สึกว่าจะมีแค่ที่คนนั่งขับ
ครับ
แล้วก็ตัวชุดปากนี่เนาะ
ครับจุดปากก็ไม่กี่โล
ไม่กี่กิโลเองแล้วถ้าเราเอาเป็นหนักข้างหลังมากนี่
ครับ
กลัวว่ามันจะยกล้อเวลาเราดูฟางหนัก
ฟางก็น้ำหนักเยอะ
กะว่าประมาณสัก50ก้อนเนาะ
ครับประมาณนั้น
ประมาณนั้นอาจจะอัดได้มากกว่านั้นอยู่ ที่น้ำหนักนี่แหละอยู่ที่ไอ้ตัวถ่วงนี่แหละ
ครับ
<laughs> เพราะว่าข้างหลังนี่โอ้โหทั้งแม่ปั๊ม ทั้งเครื่องยนต์ และอะไรอีก โอ้ก้อนอะไรอยู่ข้างหลังครับน้ำหนักมันจะมาข้างหลัง
แต่มาข้างหลังเยอะ เดี๋ยวกดไปตัวเดินไม่ได้เสียตัวเดิน
นั่นแหละ มันกดมากถ้าพยายามดูให้มันพอดีเครื่องยนต์เนี่ย ได้กึ่งกลางได้ยิ่งดีเลย นี่ แล้วถ้าเราเอาเครื่องไว้ตรงกลางเลยไม่ได้ป่ะยัน
ไว้ตรงกลางเนี่ยติดชุดนี้
ตรง อ๋อติดชุดอัดใช่ไหม
ครับชุดอ่ะ ชุดตัวชุดนี้
เพราะว่าเราต้องวางชุดปากอัดเนี่ยให้ มันจะอยู่ ฝั่งนี้เนาะ
ครับ
ฝั่งนี้ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวได้เหล็กมาก่อนเดี๋ยวค่อยชมกันนะครับค่อยชมกัน โอ้สีโกเบ <laughs> หรือว่าเขาเรียกสีอะไรนะสี สีอะไรนะ สีมันสีฟ้าหรือว่าสีอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลย
แต่ว่า
ไม่เห็นได้เขียนเลยนะพี่นะกระป๋อง
แต่สีคล้ายๆสีโกเบกันเนี่ยสีโกเบโก้
มันว่าสีเขียวมิ้น
เขียวมิ้นเขียวมิ้น
แต่นายเขียวมิ้น ก็เลย ถอด ตัวเพลาออกแล้วตอนนี้
เพลา
ครับ ผมจะได้ตัด ช่วงนั้นดึง
ก็อ๋อไอตัวปากตัวนี้มันจะมีเพลาสวมได้ใช่ไหม
ครับ
มันสามารถถอดออกได้
ครับ
เราก็เอามาทำเป็นคอยาวหน่อยใส่คอยาว
เราต้องตัดนี่ไงนี่ก็ใส่ไอตัวตะแกรง
ตัวตะแกรงร่อนข้าวใช่ไหม
ครับ
ก็ทำเป็นแค่สามเหลี่ยมไหมแล้วทำเป็นเกลียวอย่างเงี้ยเหรอ ที่เขาทำอ่ะ
อ๋อแบบนั้นนะ
เออ
ครับประมาณนั้นนะ
เขาก็ทำแค่ห้องเกลียวเฉยๆแล้วเป็นสามเหลี่ยมอันนั้นก็เป็นตะแกรง
ครับ
ร่อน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 ร่วงลงไปมันก็ออก
มันก็ไม่มีตะแกรงร่อนนะพี่
ฮะ
ไม่มีตะแกรง
เขาไม่มีใช่ไหม
ครับเป็นแค่รูเฉยๆรูตะแกรง
รูให้เขาเอาแค่เศษข้าวลงไปแล้วก็
ครับ
ค่อยไปเป่าอีกทีไม่ต้องร่อนใช่ไหม
ครับ
ก็อย่างนั้นก็มีแต่ ทำเป็นเกลียวข้างล่างเนาะ
ครับ แต่ผมอยากทำที่มันเป่าได้ด้วย <laughs> ครับ
เป่าได้ด้วยเฮ้ยดีนะ มันจบนะตอนนั้น ถ้าทำแบบเป่าได้ด้วยนี่แจ๋วเลย
แต่ใช้เวลานะ
มันต้องใช้เวลาเนาะ
ครับถ้าเกิดยกใส่เฉยๆแล้วก็ทำแต่ที่อัดที่อะไรมันก็ไม่นานหรอกพี่
ถ้าทำระบบเอาข้าวด้วยนี่
ครับทำระบบเอาข้าวด้วยก็จะนานหน่อย ครับ
แต่แถวภาคกลางก็ทำนะไอตัวเป่าตัวอะไรเคยเห็นนะ
ครับ
ทำเป็นพัดลมเล็กๆเนาะ
ครับ
เป่า
ลมก็น่าจะอยู่ใต้คอนี่ ผมก็พอทำ
เห็นก็ว่าของเขานี่เขาได้ข้าวนะ
ได้ข้าว
ช่วยค่าน้ำมันค่าอะไรอ่ะบางทีอ่ะ
ก็ดีได้ข้าว
เขาได้ข้าวด้วยแล้วก็โอ้โหวันวันหนึ่งนี่ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ถ้าทำ ที่เป่าด้วยนี่ <laughs> สบายเลยได้ข้าวมาก็ไปขายเลย
ใช่
<laughs> ง่ายดี ไม่ต้องไป อมต้องอะไร
ไม่ต้องไปอุ้มไปอะไร
ต้องไปเป่าแค่ ในชุดนี้ก็จะตัดออก
อืม
ตัด
ออกด้วยใช่ไหม
ครับ ชุดทางนี้รื้อเกือบทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
ครับ ใช้เลสใส่ฉากมา ตัวนั้นต้องตัดแต่ง
เอาก็ เอาคอเอาตัวนี้ออกก่อนเนาะ
ตัดตัวนี้ออกก่อน
ชุดนี้ออกแล้วก็จะยก
เอาชุดนี้ไป ชุดข้างหน้า
ชุดขับเคลื่อนก็ใช้ระบบเพลาเนาะไม่ได้ใช้ ตัวมอเตอร์ใช่ไหม
ครับ หาตำแหน่งวางยากนะ
ตัวเพลาเนาะ
ครับ
ตัวนี้นี่สำคัญเลยครับผม
ต่อ นี่จะเอานี้ไปตัดทำเป็นหน้าแป้นนะพี่นะหน้าแป้นแล้วก็ ใส่ลูกปืนใส่มอเล่ใส่ลูกปืนมันก็จะยาวประมาณนี้นะ
มันก็จะทดกันหลายอย่างไหม
ก็แต่มันก็จะแข็งแรงดีพี่แต่ว่ามันก็จะยาวอีก
อืม อืมอืม
เรื่องพื้นที่เลยครับ
อืม แม่ถ้าเรา หามอเตอร์ได้เนาะแจ๋วเลย
แต่หามอเตอร์ได้ก็ต้องทำเหมือนกันนะ
มันก็ต้องทำจับมอเตอร์ตัวนี้ใช่ไหม
ครับจับตัว ใส่โซ่ไป ผมเห็นอีกคันเห็นคันนั้นเขาถอดชุดนี้ออกแล้วก็ใส่เป็น ใส่หน้าแป้นเลย
เหรอ
ครับหน้าแป้นแล้วก็ใส่
โอ้โห
ตัวมอเล่เลย
เหรอ
ก็ไม่มีลูกปืนฝัง
แล้วมันจะ safety ไหมล่ะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นระบบ safety ในเวลามันติดฟางอะไรอ่ะ
ครับ
ถ้าไม่งั้นนี่ ถ้าไม่มี safety เนี่ยเวลามันติดขัดถนนพังหมดเลยนะ
ครับ มันจะพังในตัวเบรกนี่แหละ
safety ถ้ามันติดปุ๊บใช่ไหมถ้ามันมีติดมันก็จะขาดทางนี้ใช่มันจะมีน็อต
แต่มันจะขาดน็อตนี่นะพี่ ครับแต่ว่า
นี่แหละ
เขาก็ถอดตัวนี้ออกมันก็ไม่เกี่ยวนะพี่
โอ้แต่น็อตนี่ใหญ่เว้ย นะ
ถ้าเกิดถอดชุดออกนี่ก็ไม่เกี่ยว แต่มันก็จะช่วยลื่นได้อยู่
ไอ้ตัวนี้มันเป็นระบบอะไรยืดหยุ่น ค่าแรงของไอ้ตัวนี้เหรอ
ครับ เป็นแค่น็อตนี่จับเฉยๆแค่น็อตนี่ขาดก็หมุนเลย
เออ
แค่นี้นะ
ตัวนี้มันเป็นน็อตของเขาหรือเปล่ามันน็อตทั่วไป
นี่น็อต safety นี่แหละพี่
เหรออ๋อ
ครับตัวนี้แหละ ถ้าตัวนี้ผมไม่รู้ก็ทำไงมันเป็นเหมือนกับยางเบรกอะไร
เหมือนมันยืดมามั้งเวลามัน
มันลื่นได้
เออ
ตัวนั้นมันก็
อ๋อ
หมุนฟรีได้
อ๋อ
ถ้าหมุนครั้งนี้ก็ ไปเลย ครับ เวลาเครื่องหยุดปั๊บแต่นี่มันดีที่ผมว่าจะทำนี่ว่าเวลาเครื่องเราหยุดปุ๊บตู้ก็ยังหมุนอยู่
อ๋อมันคือ
หมุนจนกว่าเขาจะหยุดเอง
มันคือตัวคลัตช์ไอ้ไม่ให้ตัวนี้มัน
ครับ ครับไม่ให้มันเบรกจึกเลยครับ
เพราะว่าตัวนี้มันหนักไง ใช่ อ๋อมันดีตัวนี้เอง
แต่ถ้าเกิดเรา ถอดนี่ออกแล้วทำเป็นหน้าแป้นเลยมันก็เวลาเราลงสายพานปั๊บมันก็หมุนเองเหมือนกันเลยครับ มันก็หมุนเอง เดี๋ยวมันก็ได้เหมือนกัน ต้องทำหน้าแป้น
เอาระบบนี่แหละแต่ว่าเราทำตัวนี้เสริมมาเนาะ
ครับ
เสริมมา
แต่แบบนั้นจะสั้น
สั้น
แค่ใส่ทำหน้าแป้นออกมาแล้วก็ใส่มอเล่ตรงนี้เลยแล้วก็ลูกปืนเลย
ครับ
ก็มันจะสั้นแค่ช่วงนี้ อันนี้ก็โอ้ยาว
<laughs>
หลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนเลย <coughs> นี่ครับ
ค่อยดูก่อนด้วย
กดติดตามชมตอนต่อไปครับผม เขียวไปไหน
เอาขนมไปวันเด็กครับ
อ๋อที่ไหนอ่ะ
ที่โรงเรียนครับ
เรียนเนี่ย อ๋อ
ที่ไปจัด
เอาโอเคครับผมขอบคุณน้องมากครับผมขอบคุณสายันด้วยนะครับก็ยังไง
ครับ
ติดตามกันไปเรื่อยครับผม
เราจะได้เอาขึ้นแล้ว
ก็ใกล้จะได้เอาขึ้นแล้วครับวันไหนได้ขึ้นเดี๋ยวค่อยมา ถ่ายให้ FC ได้ชมครับผม ตอนนี้ก็
เลยยังขาดอีก6 ลูก
<laughs> ขาดแล้วเลยอีก
ครับห้องใส่ข้างหลัง3ข้างหน้า3
อ๋อแค่นั้น
ตรงกลาง ตรงกลางใส่ง่ายเลย
<laughs> ให้แต่วิ่งได้ก่อนเนาะ จริงๆ ใส่แค่นั้นวิ่งได้นะ
ถ้าวิ่ง ถ้าเดินหน้าถอยหลังได้พี่ แต่ว่าถ้าไปขึ้นคันนาจะขึ้นไม่ได้
มันจะ ใช่ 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 เอา โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณสายัณอีกครั้งครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ